CCI Breakout ในวิดีโอนี้เพื่อนๆจะได้เรียนรู้เทคนิคการเทรด Breakout ที่อาจารย์ท่านสอนผมตอนเริ่มต้นเทรด เพื่อนๆอยากรู้เทคนิคที่อาจารย์ท่านสอนผมตอนเริ่มต้นเทรดไหมครับ ผมเข้าใจปัญหาของเพื่อนในการเทรด Breakout เป็นอย่างดี บางทีเพื่อนอาจจะกังวลในเรื่องจุดเข้าใช่ไหมครับ บางครั้งเพื่อนอาจจะงงว่าแล้วจะออกตรงไหนถูกต้องไหมครับ หรือจนแล้วจนรอดก็ทำกำไรจาก Breakout ไม่ได้สักที ผมพูดถูกไหมครับ ในวิดีโอนี้ผมจะโชว์ให้เพื่อนเห็นว่า เพื่อนๆใช้เวลาเรียนรู้แค่ ห้า นาที เพื่อนๆจะเข้าใจว่าทำไมต้องใช้ระบบเทรดนี้แทนที่ระบบเทรดอื่น ทั้งหมดเนี่ยฟรีนะครับ ย้ำว่าฟรี ประหยัดเวลาแล้วก็เก็บเงินไว้เทรดได้เลยครับ และถ้าเพื่อนดูจบจนนาทีสุดท้าย ผมมี template การออกแบบระบบเทรดแถมให้กับเพื่อนๆด้วยครับ ที่มาและแนวคิด อยากได้การเทรดที่ง่าย ไม่อยากคาดเดาอนาคต แต่ทรงประสิทธิภาพมาก จากประสบการณ์ที่ผ่านมา Breakout คือคำตอบ หลักการเนี่ยเป็นเครื่องมือหลักสู่ความสำเร็จของ top trader หลายๆคนครับ เช่น ริชาร์ด เดนนิส กลยุทธ์นี้คือระบบการเทรดเมื่อมีการทะลุแนวรับแนวต้าน เราเรียกว่า Breakout System ไม่ต้องเสียเวลาหาเหตุผลต่างๆให้วุ่นวายครับ ผมแนะนำให้เพื่อนเริ่มต้นเทรดด้วยหลักการนี้ก่อน แล้วค่อยพัฒนาไปยังหลักการอื่นต่อไป Indicator นะครับ ตัวแรก CCI 20 ตัวที่ สอง คือ EMA สามสิบสี่ เซตเป็น High Close แล้วก็ Low ชนิดของ Indie อันที่ หนึ่ง Lagging EMA สามสิบสี่ นะครับ อันที่ สอง Leading เนี่ยก็คือ CCI 20 นะครับ และอันที่ สาม เนี่ยเราจะรอ Confirming เป็นแท่งเทียน Time Frame คือ สิบห้า นาทีขึ้นไป คู่เงิน Euro USD ความเสี่ยง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์จาก balance ในพอร์ต เงินในพอร์ตนะครับ TP สองอาร์ SL เราเลือกเป็น Trigger Bar High หรือ Low ขั้นตอนการเข้าออเดอร์นะครับ Order Buy ข้อ หนึ่ง ให้เพื่อนรอแท่งเทียนอยู่เหนือ EMA สามสิบสี่ Channel ก่อน ข้อ สอง รอให้แท่งเทียนย่อลงมาแตะเข้ามาในโซนของ EMA สามสิบสี่ Channel และข้อ สาม เราจะรอให้ CCI เนี่ยมากกว่า Level ร้อย กรณี sell นะครับ ข้อ หนึ่ง เราจะรอให้แท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่า EMA สามสิบสี่ Channel ข้อ สอง เราจะรอให้แท่งเทียนเนี่ยวกตัวกลับไปทดสอบ EMA สามสิบสี่ Channel อีกครั้งหนึ่ง และข้อ สาม เราจะรอให้ CCI เนี่ยต่ำกว่าเลเวลลบร้อย มาถึงระบบเทรดที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อี พี ยี่สิบสี่ CCI Breakout เราก็เลือก Template แล้วก็ อี พี ยี่สิบสี่ CCI Breakout นะครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้ ระบบนี้เทรดที่ Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาที up เราลองกลับมาที่ สิบห้า นาที ตอนนี้ผมอยู่ที่ Euro ยู เอส ดี สิบห้า นาทีนะครับ เราลองมาดูเงื่อนไขการเข้าออเดอร์กันนะครับ อ๋อเกือบลืม Indicator Indicator ที่เราใช้นะครับ Moving Average เป็น Exponential เส้นสีส้มนะครับ Close แล้วก็ High แล้วก็ Low สามเส้นนี้ก็จะเป็น อี เอ็ม เอ Channel แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ซี ซี ไอ นะครับ เซตเป็นเลเวลลบหนึ่งร้อยกับ หนึ่งร้อย เส้นสีม่วงๆด้านล่างนี้นะครับ โอเค เรามาดูเงื่อนไขกัน ตัวอย่างแรกครับ ผมติ๊กที่เงื่อนไขการ sell ก่อนเนาะ โอเค เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับ ราคาปิดของแท่งเทียนต้องต่ำกว่า อี เอ็ม เอ Channel อี เอ็ม เอ สามสิบสี่ Channel ใช่ไหมครับ แล้วก็เงื่อนไขข้อที่สอง หลังจากที่ปิดต่ำกว่าแล้ว ราคาของแท่งเทียนต้องเข้าไปทดสอบหรือเข้าไปสัมผัส อี เอ็ม เอ สามสิบสี่ Channel อีกครั้งหนึ่งนี่คือเงื่อนไขข้อที่สองนะครับ เงื่อนไขข้อที่สาม มองไปด้านล่างครับ ซี ซี ไอ ยี่สิบ ต้องต่ำกว่าเลเวลลบหนึ่งร้อยโอเคไหมครับ ครบเงื่อนไขไหมครับ นี่คือแท่ง Trigger Bar ใช่ไหมครับ แท่ง Trigger Bar อยู่นี้ ผมขยับไปนะโอเคแท่ง Trigger Bar คือแท่งนี้นะครับ ครบทั้ง สาม เงื่อนไขคือแท่งนี้ และเราเข้าออเดอร์ที่ราคาเปิดของแท่งถัดมาก็คือราคาเปิดของแท่งนี้ครับ โดยที่ stop loss อยู่ที่ trigger bar high หรือ low ใช่ไหมครับ trigger bar high หรือ low ก็คืออยู่เฉียดฉิวมากครับ ตัวนี้เฉียดฉิวมากๆเลย แต่ก็อ่าลองดูเนาะ high ของแท่งนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สองเจ็ดเจ็ด ส่วน high ของแท่งนี้คือ หนึ่งจุดสี่สองเจ็ดห้า โอเค ท่านเพื่อนเผื่อ spread ก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเคไหมครับ แต่ถ้าลืมเผื่อ spread ก็จะโดน stop loss ไป โอเค หลังจากเราเข้าออเดอร์ตรงนี้แล้ว stop loss มันสั้นมากๆเลย แค่ สาม pip เองเพื่อนสังเกตนะครับ เพื่อจะปรับเป็น ห้า pip สิบ pip ก็ได้ สมมุติว่าเพื่อนๆปรับเป็นสัก สิบ pip เนาะ ก็เข้าออเดอร์ตรงนี้แล้วก็ stop loss ประมาณสัก สิบ สิบ pip อ่า เลื่อนไปอีกหน่อย แล้วแต่เพื่อนนะ ระบบเทรดเนี่ย จริงๆ เป็นตัวอย่างที่เราสามารถปรับใช้งานได้อยู่แล้ว ก็ประมาณ สิบ pip ประมาณนี้ครับ take profit ที่ ยี่สิบ pip ก็เทรดนี้ชนะไป เรามาดูเทรดถัดมานะครับ เทรดนี้ราคาปิดเงื่อนไขแรกครับ เดี๋ยวผมดูกันนะ โอเค ดูตัวนี้นะครับ เงื่อนไขการ sell ข้อ หนึ่ง ราคาปิดของแท่งเทียนต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สามสิบสี่ Channel โอเค แท่งนี้ได้ เงื่อนไขข้อที่ สอง ราคาของแท่งเทียนต้องวิ่งเข้าไปทดสอบ ใช่ไหมครับ เข้าเข้าไปทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบสี่ Channel อีกครั้งหนึ่ง ลองดูซิ ตัวนี้มองไปด้านซ้ายนะครับ High ของแท่งนี้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสาม แล้วก็ อี เอ็ม เอ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เจ็ดสี่ โอเค ไม่แตะนะครับ อันนี้ล่ะ High ของแท่งนี้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ อี เอ็ม เอ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสอง ไม่แตะเลย โอเค นี่ไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นที่ว่าแตะเนี่ยก็คือแท่งนี้ใช่ไหมครับ แท่งนี้คือแท่ง trigger bar นะ แท่งนี้คือแท่ง trigger bar เราเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งถัดมาใช่ไหมครับ เข้า order sell ตัวนี้ stop loss ไม่ดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้เนาะว่ามันแตะโดนไปเรียบร้อยแล้วสิบ pip อ่าก็โดนไป เทรดนี้แพ้นะครับ เทรดนี้แพ้ เริ่มต้นที่แท่งนี้แต่ว่าครบเงื่อนไขที่แท่งนี้ โอเค แล้วลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ เงื่อนไขนะครับ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูข้อ หนึ่ง เงื่อนไขการ buy คือราคาปิดอยู่เหนือเส้นทั้ง สาม เส้นอยู่เหนือไหมครับ เงื่อนไขข้อที่ สอง เราจะรอให้แท่งเทียนเนี่ยวิ่งเข้ามาทดสอบใช่ไหมครับ วิ่งเข้ามากลับมาทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ อีกครั้งหนึ่งก็ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่คือจุดที่ราคาแท่งเทียนกลับมาทดสอบ อี เอ็ม เอ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตนะ ทดสอบไหม High อ๋อตัวนี้ผมบอกไม่ชัดเจน โอเค จริงๆคำว่าทดสอบเนี่ยมันต้องลงมาทดสอบถึงเส้นตรงกลางนี้เลยนะครับ แท่งนี้ไม่ใช่นะ ก็ลงมาทดสอบถึงเส้นตรงกลางก็คือเส้นนี้นะครับ แท่งนี้ลงมาทดสอบเงื่อนไขข้อที่ สอง และเงื่อนไขข้อที่ สาม ซี ซี ไอ มากกว่า ร้อย มากกว่าไหมครับ ไม่มากเนาะ เรารอดูแท่งนี้มากกว่า ร้อยไหม ก็ยังไม่มากอยู่ดี โอเค จนมาแท่งนี้มากกว่า ร้อย ละ โอเคนะครับ แท่งนี้คือแท่งที่เราเข้าออเดอร์ แท่งนี้คือแท่ง trigger bar แท่งนี้คือแท่งที่เราเข้าออเดอร์ เพื่อนๆตั้ง stop loss อยู่ที่ สิบ pip ใช่ไหมครับ take profit ถึง ยี่สิบไหม โอเค ออเดอร์นี้เสมอไปนะครับ ถ้าเพื่อนใช้ trailing stop โอเค เราลองมาดูออเดอร์อีกสักหนึ่งออเดอร์แล้วกัน โอ้ตัวนี้ไม่ได้เลยไม่ใกล้เคียงเลยเนาะ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งแล้วครับปิดต่ำกว่า แต่เงื่อนไขข้อที่ สอง ไม่มีตัวที่เข้าไปทดสอบ โอเคไหมครับ ตัวนี้ถือว่าไม่ได้ โอเค เราผ่านไปเลยแล้วกัน เรามาดูการ buy อีกครั้งนะครับ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งแล้วครับปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้น โอเค แท่งนี้ได้ใช่ไหมครับ เงื่อนไขข้อที่ สอง คือ เราไปดูด้านล่างว่า ซี ซี ไอ ยี่สิบ เกินบวก ร้อยไหมครับ ไม่เกิน งั้นแท่งนี้ เกินบวก ร้อย โอเค บวก ร้อยยี่สิบหก ครับ เงื่อนไขข้อที่ สาม เราจะรอให้แท่งเทียนลงมาทดสอบตรงกลางใช่ไหมครับ ราคาแท่งเทียนลงมา โอเค ราคาลงมาตรงนี้ละ ทดสอบตรงกลาง เราเข้าออเดอร์ที่แท่งถัดมานะครับ แท่งนี้คือเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อครบใช่ไหมครับ เราเปิดออเดอร์ buy ที่แท่งนี้ แล้วก็ stop loss อยู่ที่ สิบ pip ประมาณแถวๆนี้ take profit ก็ ยี่สิบ pip ตัวนี้ก็จบไปนะครับ ตัวนี้ชนะไป โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างของ อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ ที่ชื่อว่า ซี ซี ไอ Breakout How to apply อันที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน lagging เป็น Ichimoku ก็ได้ครับ อันที่ สอง เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน leading เป็น เอ็ม เอ ซี ดี อันที่ สาม เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยน confirming เนี่ยเป็น stochastic อันที่ สี่ time frame เนี่ยเพื่อนๆอาจจะปรับเป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงก็ได้ครับ อันที่ ห้า exit นะครับ เพื่อนๆอาจจะไป take profit ที่แนวรับแนวต้านถัดไป stop loss อาจจะเป็น trigger bar high หรือ low แบบนี้ก็ได้ครับ โบนัสการออกแบบระบบเทรด เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเริ่มต้นเทรดที่ bit dot l y slash trader at home YouTube Forex สบายๆ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ Line at iTrader at home Website w w w dot i trader at home dot com ผมเบสโฟน Trader at Home แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ